พระฝรั่งท่านมาเมืองไทย ท่านยอมลำบากทางกายแต่ว่าได้ประโยชน์ทางใจไงท่านได้ประโยชน์ไป เมื่อกี้บอกว่าหลวงพ่อชาท่านบอกกบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัวแต่ว่าท่านอาจารย์พุทธทาสท่านพูดหนักกว่านั้นนะ ท่านบอกว่า ขออภัยนะไม่สุภาพนิดหนึ่ง ท่านบอกคนบางคนเนี่ยคนไทยเลี้ยงไก่พอไก่ไข่แล้วเอาไข่ไปให้หมากินท่านว่าอย่างนั้น ก็คือเลี้ยงไก่ ทำบุญใส่บาตรคุณพระแต่พอคุณพระท่านจะเทศท่านจะโปรดก็ไม่ยอมไม่สนใจที่จะฟังธรรมตรงนี้ประโยชน์ที่จะได้ก็เลยไม่มี เพราะฉะนั้นพอพระฝรั่งไปตั้งวัดที่ต่างประเทศคนไทยจะไปใส่บาตรแต่เช้าเอาปิ่นโตไป พอคุณพระจะพาภาวนาจะเทศก็กลับกันหมดพอบ่ายๆเย็นๆฝรั่งก็ไปแล้วก็ไปนั่งภาวนา ก็ได้อาหารของคนไทยที่ถวายไว้ ท่านเลยบอกว่ากินของคนไทยแต่ สอนฝรั่ง ทีนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วพยายามให้ได้ประโยชน์จากศาสนาจริงๆ